สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ ปัญหาที่ศิลปิน หมอลำทุกวงของบ้านเราเนาะมักจะมีปัญหาเจอปัญหาแบบเดียวกัน เลยนะครับนั่นก็คือศิลปินฉีกสัญญาเนาะ หรือว่าลงก่อนฤดูกาล ไม่ครบสัญญาใช่ไหม ทุกๆวงหมอลำเลยนะครับ มักจะมีจะเจอปัญหาแบบเดียวกัน ศิลปิน ฉีกสัญญานี่แหละครับ มันเป็นต้นแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะสำหรับวงการหมอลำบ้านเราเลย เป็นแบบอย่างไม่ดีนะให้กับ เด็กๆรุ่นใหม่ที่จะเข้ามา สู่วงหมอลำนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับ ยังดีที่ยังมีศิลปินต้นแบบทัศนคติที่ ดีมากๆเลยนะครับ เป็นต้นแบบให้แก่บรรดาหมอลำ ศิลปินรุ่นใหม่ๆเลยนะครับ การประพฤติปฏิบัติตัว ในการทำงานครับ ก็วันนี้ได้เข้าไปดูคลิปของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะได้เห็นการสัมภาษณ์ของบอสโจ ที่ได้สัมภาษณ์คำมอดเพชรบ้านแพงนะครับ เกี่ยวกับ ศิลปินฉีกสัญญานี่ไม่ทำให้ถูกต้องตามกฎระเบียบนะ ทัศนคติของคำมอดพรคุณเดชหรือว่าคำมอดเพชรบ้านแพงนี่ดีมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับมุมมอง เกี่ยวกับการใช้ชีวิตการเป็นศิลปิน ที่มีระเบียบวินัยนะครับไม่เคยขาดงาน หรือว่ามีคุณภาพ ในการทำงานนะครับ และก็สุดยอดทัศนคติเลยนะครับไม่คิดเนาะไม่นึกเลยว่าจะได้ยินคำนี้จากคำมอด เพชรบ้านแพงนะครับผมไม่ลืมบุญคุณคน ที่ให้โอกาสผม ในยามที่ผมลำบาก เขาให้โอกาสเขาหยิบยื่นเขาช่วยเหลือผมตอนที่ผมลำบากแล้วผมจะทิ้งเขาได้ยังไง นี่แหละครับเป็นคำพูดที่ สุดยอดเลยนะครับ ทำงานกับวงหมอลำเสียงอีสานมาสิบเก้าปี โดยไม่มีการขาดงานแม้แต่วันเดียวเลยนะครับ นับว่าสุดยอดเลยนะครับสุดยอดของศิลปิน เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับน้องๆในวงการนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง แนวคิดหรือว่าทัศนคติของคำมอดนี่ ไม่อิจฉาริษยาใครนะครับ ใครก็ตามน้องๆคนไหนก็ตามที่ได้ดิบได้ดีก็พลอยยินดีไปกับน้องๆนะครับ แม้กระทั่ง เพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างนะครับ จะมีความคิดในทางที่ดีให้กับ คนรอบข้างเสมอนะครับ สำหรับคำมอดเองก็ยืนยันแล้วนะครับว่าไม่ไปไหน จะไม่ย้ายไปไหนนะครับ เพราะว่าเพิ่งมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง สามเดือนน่าจะได้เนาะประมาณนี้แหละ ก็ได้รับความอบอุ่นจากทีมงานทุกๆคนเนาะ ถึงแม้ว่า จะย้ายไปอยู่เสียงอีสานมันก็ไม่ต่างกันกับอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ เนาะก็คงทำหน้าที่ให้ความบันเทิงแก่ เอฟ ซี เหมือนเหมือนกันนะครับไม่ต่างกัน และอีกอย่างหนึ่ง ศิลปินนี่ไม่ใช่ว่าจะจีรังนะครับ ไม่ใช่จะโด่งดังอะไรมากมาย อย่างยั่งยืนนะครับ มีดังแล้วก็มีดับนะ และอีกอย่างหนึ่งคำมอดเองก็อายุมากแล้วนะครับ คงไม่ไปไหนนะ อยู่ที่นี่ดีที่สุดนะครับสำหรับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็กำลังปังกำลังดังเลยนะครับ บอสโจผู้บริหารก็มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งนี่ตัวชูวงเลยนะครับ กำลังปังกำลังเปรี้ยงเลยนะครับ มีงานให้ทำตลอดทั้งปีนะครับและจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับดูคิวงานไม่ว่างเลย นะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ คำมอดนี่คิดถูกแล้วนะครับที่ไม่ไปไหนเพราะว่าอายุก็มากแล้วเนาะ คำมอดบอกว่าจะอยู่จนกว่าบอสโจจะไล่ออก <laughs> เป็นความคิดที่ถูกต้องแล้วครับนะ ส่วนใครจะไปจะมาก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็เป็นเรื่องของ เหตุผลของแต่ละคนนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ มีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ กว้างไกลนะครับ แล้วก็ยังสอนลูกทีมต่างๆเนี่ยในการทำ YouTube เพื่อเป็นช่องทางในการทำมาหากินอีกทางหนึ่งนะครับและผมก็ชอบ คำพูดของคำมอดนี่แหละว่า มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รับความอบอุ่นจากทีมงานทุกๆคนแล้วก็ผู้บริหาร บอสโจแล้วก็ซอนุชนะครับ ผู้บริหารนี่บอสโจได้ให้นาให้ผืนนาไว้ทำมาหากินนะครับ ผืนนานี่ก็หมายถึงช่อง YouTube นะครับ บอสโจนี่ได้แนะนำการทำ YouTube นะครับเป็นช่องทำมาหากินเพิ่มเติมนะ นอกจากงานประจำเป็นศิลปินแล้ว ก็สามารถทำช่อง YouTube เพื่อมีรายได้เสริมในการทำมาหากินต่อไปเลยนะครับถ่ายทอดชีวิตตนเองซึ่งทำให้ตนเองนี่มีตัวตนในโลกโซเชียลนะครับทำมาหากินต่อไป ถึงแม้ว่าวันหน้าจะ ไม่ทำไม่เป็นศิลปินแล้วก็สามารถทำ YouTube ได้ต่อไปนะครับ ถ่ายทอดชีวิตของตัวเองสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้นะครับ องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ทันสมัยนะครับ เพราะว่าบอสโจนี่ใช้สื่อโซเชียลนี่ เป็นประโยชน์สูงสุดเลยนะครับ ยุคนี้สมัยนี้มันต้องมี โซเชียลเนาะ
อ่ากับแม่อยู่อยู่กับอยู่บนเวทีกับแม่กี่ปีได้
อยู่บนเวทีกับแม่สิบเก้าปี
อ่า สิบเก้า
แล้วผมบ่เคยมีมื้อใดที่ผมจะเบี้ยวงานแม่ในสิบเก้าปีคือผมต้องมาทุกวันไม่ขาด
ไม่ได้ขาดงานสักงาน ผมจับมือเลยครับไอ้
ครับผมบ่เคยขาด
นี่คือ ศิลปินที่มีความรับผิดชอบ
เป็นตัวอย่าง
ครับนี่คือแล้วก็เป็นศิลปินตัวอย่างสำหรับน้องๆกับวงการนี่แหละครับอย่าคิดเป็นเป็นเรื่องเล่นอันนี้เราไม่ได้เจาะจงว่าใครแล้วครับฟ้ามร่วมไปถึงศิลปินทุกๆคณะแหละครับบางคนโยนต้นโยนเต้นเอ็นตามไปวงนั้นวงนี้อันนั้นอันนี้เข้าใจอยู่ว่า ต่าง เหตุผลแต่ละผลบางก็นั้นแต่ว่าโดยความเป็นจริงแล้วผมมองว่ามันก็ไม่ถูกต้องไหมมันมันบ่ถูกต้องแล้วมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับวงการ อ่าแล้วยิ่งในพี่อมรพูดแบบนี้มันเป็นที่ที่สุดยอดมากมันเป็นที่เป็นตัวอย่าง เป็นศิลปินตัวอย่างให้กับน้องๆอ่า ถามพี่อมร ยังยืนยันที่จะปักหลักกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือเปล่าปีที่จะถึงฤดูกาลที่จะมานี้
ผมยืนยันว่าผมต้องปักหลักที่นี่ ส่วนหนึ่ง อันดับที่หนึ่งเลยคือเรื่องบุญคุณ ผมจะเป็นคนบอเนรคุณคน นะครับถ้าใคร ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยผมในช่วงที่ผมลำบาก ผมจะไปทิ้งเขาได้ยังไงในวันข้างหน้า ผมบอกเลยว่าผมจะปักอยู่นี่แม้ว่าการแสดงผมเนี่ยมันจะหมดไฟไปหรืออะไรก็แล้วแต่ นะ
อ่ากับแม่อยู่อยู่กับอยู่บนเวทีกับแม่กี่ปีได้
อยู่บนเวทีกับแม่สิบเก้าปี
อ่า สิบเก้า
แล้วผมบ่เคยมีมื้อใดที่ผมจะเบี้ยวงานแม่ในสิบเก้าปีคือผมต้องมาทุกวันไม่ขาด
ไม่ได้ขาดงานสักงาน ผมจับมือเลยครับไอ้
ครับผมบ่เคยขาด
นี่คือ ศิลปินที่มีความรับผิดชอบ
เป็นตัวอย่าง
ครับนี่คือแล้วก็เป็นศิลปินตัวอย่างสำหรับน้องๆกับวงการ